6 ทริคแก้ท้องอืดที่ทำให้คุณมีความสุขกับการกินตลอดชีวิต 1. แก้ท้องอืดด้วยสมุนไพร หลายคนอาจไม่รู้ว่าผักหลายชนิดที่เรากินกันอยู่ เช่นกะเพรากระเทียมหอมแดงพริกไทยดำขิง มีสรรพคุณให้ช่วยย่อยได้อย่างดีเยี่ยม 2. กินผลไม้แก้ท้องอืด วิธีธรรมชาติที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น กล้วย แอปเปิ้ล สับปะรด มะละกอ 3. สังเกตว่าร่างกายเรามีปัญหากับการย่อยอะไร ซึ่งอันเนี้ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เช่น นม เมื่อเราอายุมากขึ้น กระเพาะของเราจะผลิตเอนไซม์ได้น้อยลง พอกินนมก็ทำย่อยยากท้องอืดท้องเฟ้อ 4. เคี้ยวอาหารให้ละเอียดขึ้น ระหว่างที่เรากินอาหารเนี่ยแนะนำว่าให้เคี้ยวให้ช้าลง และก็เคี้ยวให้นานขึ้นเพราะบางครั้งเราจะติดนิสัยกินเร็ว หรือแม้แต่กินพร้อมกับสนทนาไปด้วย และก็กลืนอากาศเข้าไปทำให้มีลมในกระเพาะจำนวนมาก แถมอาหารที่กินเข้าไปก็ชิ้นใหญ่ย่อยยาก จนเกิดแก๊สจำนวนมากในกระเพาะ และก็ทำให้เราท้องอืดอึดอัดแน่นท้อง กินเสร็จแล้วอย่านั่งหรือนอน เพื่อหลีกเลี่ยงการท้องอืดและโรคทางเดินอาหารอื่นๆ เมื่อเรากินอาหารเสร็จเนี่ยเราไม่ควรนั่งหรือนอนนะคะ ควรลุกแล้วก็เดินช้าๆ เพื่อให้ร่างกายได้ขยับตัว และขับของเสียออกมาได้ง่ายขึ้น ซึ่งนั่นอาจทำให้เกิดอาการเรอหรือผายลม 6. รักษาน้ำหนักตัว หากมีน้ำหนักตัวมากจนเกินไปทำให้เกิดอาการท้องอืดได้ง่าย รวมถึงปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวกับกระเพาะ แล้วก็ระบบย่อยอาหาร เราอาจจะชั่งน้ำหนักหรือสังเกตตัวเองบ่อยๆ และก็ออกกำลังกายถ้ามีเวลาว่าง มันจะได้ช่วยให้ลำไส้มีการเคลื่อนไหว และเพื่อให้สุขภาพของเราดีนั่นเอง